ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะมาดูเพื่อนเล่น อี พี ที่ สิบมั้งผมจำไม่ได้นะผมลืมมา โอเคมาบอกเลยว่าเพื่อนของผมเนี่ย on อยู่ราวๆสิบสามคนนะครับโอเคงั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแน่นอนว่าผมจะไม่ดูแผนที่เอ่อแปลกๆนั่นเองนะแผนที่สร้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปดูคนแรกกันเลยดีกว่านะ ทรี เอช อะไรสักอย่าง ผมอ่านไม่ออกโอ้เล่นมาเป็นแฟงนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าเขาจะเล่นแบบไหนนะครับผมตอนนี้ อ่าเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ แล้ว โอ้โหครับเชลลี่จังหวะนี้ปังปังโอ้โหเรียบร้อยเลยอือหือ เชลลี่ครับอย่างแรง อ่ะไปดูกันต่อไปดีกว่า โอเคครับ ไหนดูซินี่เป็นแผนที่สร้าง มาสเตอร์โชว์ มาสเตอร์โชว์ ไปดูมาสเตอร์โชว์หน่อย โอ้ มาสเตอร์โชว์อ่ะ เล่นมาเป็นโบนั่นเองนะครับผมโอ้มีคนดูตั้งสี่คนว่ะแม่คนนี้ก็ไม่เบานะ <laughs> ไม่เบานะเราอ่ะ <laughs> อ่าดูดิเขาจะเล่นยังไง เออ เอาละครับจังหวะนี้ได้ทำให้ตายแล้วว่าอย่างไรครับมาสเตอร์โชว์อ่าอีโวจิไปหนึ่งทีอ้าวแล้วโดนทำให้ตายครับจังหวะนี้โอ้เด้งกลับมาเลือดเหลือสองพันครับจังหวะนี้อ๋อแล้วเด้งเลือดกลับมาครับ แล้วจังหวะนี้ครับเดินไปมุมเดิมอีกแล้วครับผมเอาเอาเจอได้ทำไมอือหือปล่อยระเบิดมาแล้วตรงนี้ครับไม่ยิงกันด้วยโอ้โหอ่าแล้วเก็บไดนาไมต์ไปครับจังหวะนี้ครับมาสเตอร์โชว์เลือดไม่มีครับโดนทำไปตายเรียบร้อยเก็บไป หมดตีครับแล้วจังหวะนี้เหลืออยู่สามคนครับเป็นเชลลี่สามคนครับเชลลี่จริงยิงโอ้โหยิงครับงูกินหางหมากินหูเออพูดอะไรวะเนี่ยมั่วมั่วตัวไปหมดแล้วครับจังหวะนี้ยิงแตกโอ้ครับจังหวะนี้ครับหนึ่ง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 ครับหนึ่งหนึ่งแล้วยิงยิงเอาแล้วยิงอยู่ยิงเอายิงเอาแล้วแตกไปครับจังหวะนี้แล้วเชลลี่เป็นฝ่ายที่ชนะไปนะครับผม อ่านชื่อไม่ออกนะ เอออืม โอเคครับมาดูกันต่อไปกันเลยดีกว่านะ เอ่อ เอ็ม ซี เอ็ม ซี นะครับ มา มาดูกันว่า เอ็ม ซี ของเราจะจะขนาดไหนนะโอ้บู skin เอ่อ skin ราคา สองพันห้าร้อย นั่นเองนะ มาครับบรูนะครับผม อ่าอีโมจิไปหนึ่งทีครับผมมาดิผมลิโคครับยังยิงอยู่ลิโคยังยิงอยู่ครับอืมดีเจ ว่ายังไงอ่าอีโมจิมาหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ก็ว่าอย่างไร เหมือนว่าบูต้องการเอาท่าไม่ตายโดยการให้ลิโคยิงนะครับผม อืม อ่าและยิงไปโดนบัตครับจังหวะนี้ด้านบนมีการปะทะกันโอ้โหแล้วปะทะกันนะ เอาแล้วครับแล้วมากันเยอะมากครับจังหวะนี้ เอ็ม ซี จะว่าอย่างไรจะเอาตัวรอดอย่างไรครับผมโอ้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 ดีเจดีเจริโคมันเอาใหญ่เลยว่ะเฮ้ย เอาแล้วครับ เอ็ม ซี ครับจังหวะนี้ได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับอือแล้วเดินเดินมุ่งหน้าเข้าป่าฉันเดินเข้าป่าจังหวะนี้เจอเจอเจอแต่แต่แล้วจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเก็บไปครับ เอ็ม ซี แหม ใช่การเป็นคนที่ใจเย็นอย่างมากครับอ่าแล้วยิงแล้วหนีครับจังหวะนี้ลบลบ ไม่รอดครับเอาแล้วครับตอนนี้เหลือสามคนแล้วบูก็จะเข้ามาจังหวะนี้แล้วโดนยิงเหลือเหลือสองร้อยครับออกไปได้ แล้วจังหวะนี้ว่าอย่างไรครับมีการปะทะกันหรือเปล่า เป็นลีออนกับเซิร์ชนั่นเองนะแล้วเซิร์ชมาจังหวะนี้เหมือนจะอยากได้บูแล้วยิงไปสองทียิงไปสามทีโอเลือดเหลือพันสองครับจังหวะนี้แล้วบูใช้ท่าไม่ตายออกไปออกไปด้านบนมาเจอกับลีออนต่อเลยครับ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยครับเป็นลีออนที่เก็บไปแล้วจังหวะนี้เซิร์ชมาเก็บตกต่อครับเรียบร้อยจบเกมครับผม ส่วน เอ็ม ซี ก็ได้ที่สี่ไปนะได้สองคะแนนถือว่าคุ้มอยู่ โอเคมาคนต่อไปนะครับ อาร์ สอง สอง บี โอ เอส นั่นเองนะไป <coughs> เอาละครับโอ้เล่นเป็นศึกประจันหน้าแบบคู่นะครับโชว์อีโมจิอันใหม่ไปหนึ่งทีเอาละ เอาละครับเราเช็คไปในพุ่มครับจังหวะนี้แล้วเจอด้วยแล้วเป็นเม็กครับเม็กที่ออกมากับโบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูผิดคน <laughs> เอาละครับบูครับจังหวะนี้ โอ้โหครับ เดือดมากเดือดมากเลยเอาแล้วครับจังหวะนี้บูครับ เจอกับ เอ็ม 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 โอ โดน เอ็ม จัดการไปครับแล้วเหลืออยู่ ติ๊กต็อก คนเดียวนะครับผมจังหวะนี้ ติ๊กต็อก จะว่าอย่างไรนะครับผม อ่าแล้วก็ยังเช็คเช็คพุ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการปลอดภัยของชีวิตนั่นเองนะแล้ว ติ๊กต็อก เข้ามาด้านในแล้วครับจังหวะนี้พบเจอกับโบหรือเปล่าไม่เจอนะครับแล้วโบจังหวะนี้ออกไปแล้ว และจังหวะนี้กูก็พูดมั่วไปงั้นแหละ <laughs> ไม่สนใจอะไรแล้วกูพากอย่างเดียว เอาแล้วครับจังหวะนี้เอ็ม เอ็ม เอ็ม เจ็ดกันบูไป โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะอยากได้เหลือเกินอ้าวแล้ว ติ๊กต็อก นะครับที่เป็นเก็บไปแล้วเอ็มมาครับจังหวะนี้เหมือนจะไม่อยากให้นะ อือหืออือหือแต่ว่า ติ๊กต็อก ของเราก็ใช้ได้อยู่นะยังคุมเกมได้อยู่นะครับจังหวะนี้ใช้ถ้าไปตายแล้วถ้าไปตายก็ไม่ถึงนะครับเอาละมานะครับจังหวะนี้ว่าอย่างไร โอ้โหครับโอ้โหโบมันอยากได้อยากโดนนะครับ ติ๊กต็อกก็จัดให้ครับเอาระเบิดไปกินเลยอย่างงี้ <laughs> เออเอาแล้วครับโยนระเบิดไปเอาแล้วบูครับไปเก็บเอ่อเอลบีโมมาได้แล้วสายฟ้าตกอยู่ตรงนั้นสี่อันนะครับ ติ๊กต็อกจะเห็นหรือเปล่านะครับอ้าวแล้วเป็นศึกประจันหน้าครับจังหวะนี้โอ้ค่อนข้างที่จะสูสีมากเลยนะครับผม อือหือเออแล้วติ๊กต็อกนะโอ้โหจะโชว์สองต่อหนึ่งอ้าวเรียบร้อยแล้วเก็บไปหนึ่งครับอ้าวจังหวะนี้สองต่อหนึ่งหรือเปล่าโอ้โหสองต่อหนึ่งไม่ดีอืม very good โหดโหดเหลือเกินว่ะ
Come on, let me show you how it's done.
เอาครับไปดูกันต่อไปกันเลยดีกว่านะคิลเลอร์นะอืมไป เอาละคิลเลอร์ครับศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวน่าจะเป็นแบบเดี่ยว แบบคู่เลยมั้งช่างแม่งแบบไหนก็เหมือนกันแหละเออมาแล้วครับคิลเลอร์ครับเล่นเป็นเชลลี่ skin เจ้าหญิงนั่นเองนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในพุ่มซุ่มซุ่มอย่างดีละ <laughs> เอาละครับเดินมาจะเอ๋หรือเปล่าอืมเจอกับโบครับอืมเหมือนว่าโบจะมีอุปกรณ์เสริมเปิด map ไกลนั่นเองนะครับทำให้เชลลี่ไม่กล้าเข้าไปลึกเอาละครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นเชลลี่ที่เก็บไป โอ้โหแล้วก็โดนยิงทิ้งไปครับได้ที่สามไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับมีการปะทะกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ปึกปับปับโปโคเรียบร้อยไปครับโดนโบเก็บ
Come on, let's go, gang.
ได้ที่สามไปน่าจะได้ราวๆหกคะแนนนะ โอเคครับไปดูเงามืดอืมเงามืดครับผมอ้าว ยังไม่ได้เล่น โอเคครับ เดี๋ยวไปดูรอรอก่อนรอเขาออนก่อน อ่ากำลังจับคู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูคนนี้ต่อดีกว่า เอ่อไนเลอะไรเซตโฟเรียวอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เอ๊ะเงามืดมาก่อนงั้นดูก่อนแล้วกัน โอเคครับมาดูเงามืดกันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้เงาโอ้เงามืดมาแปลกครับศึกศึกชิงบอลนั่นเองครับจังหวะนี้เล่นมาเป็นมอร์ติสนะครับผมและเก็บไปหนึ่งครับโดยการใช้อุปกรณ์เสริมหมุนไปแล้วจังหวะนี้ครับเพื่อนของเขาครับไซโคน ดับเบิล จ็อกเกอร์เออยิงยิงโอ้โหแล้วใช้ท่าไปตายไปครับจังหวะนี้เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งครับแล้วมอร์ติสเงามืดเข้าเข้าไปเข้าไปอืม <coughs> โดดผ่านเฉยๆนะไม่มีอะไรมาก เอาแล้วครับจังหวะนี้ยังมีกันต่อหรือไม่โอ้โหแล้วเอบิโมโดดมาโดดมาแต่ว่าเออสควียังยิงอยู่ยังยิงแล้วยิงอืมเรียบร้อยแล้วเอลบิโมเก็บไปอืมโดดไอเอลบิโมโดนเก็บไปกูชักมัวแล้วตอนนี้ <laughs> อ้าโอ้โหเงามือครับเก็บไปได้หนึ่งแต่ก็โดนเก็บไปเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ เอาแล้วครับแล้วสควีกับอืมใช่ถ้าไม่ตายไปอือหือแล้วโคก็ยิงอยู่ยังยิงอยู่นะครับโคแล้วยิงแม่นซะด้วยนะครับไม่ธรรมดาโคคนนี้อือแล้วเงามือครับจังหวะนี้เฉียบชวบชวบชวบเงามืดครับจะไม่รอดนะครับเยอะเกินไปนะครับฝ่ายตรงข้าม แล้วจังหวะนี้ครับสองต่อสามเรียบร้อยกันไปหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยครับโดนเทรดไปอีกหนึ่งครับอืมจังหวะนี้ครับสควิกซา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 ควิกอืมสควิกยังกันออกมาได้แล้วเงามืดที่เก็บเอลบีโมออกไปจังหวะนี้สวยงามมากครับผม เอาแล้วครับแล้วเป็นบีบีที่เข้ามาเป็นเงามืดนะครับที่เก็บลวกเก็บบีบีไป เอาแล้วครับแล้วเป็นโคครับโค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 เอาโคอืมไม่ใช่กูมั่วอะไรเฮียบีบีโดนเก็บไปเอ้ยไม่ใช่เงามืดโดนเก็บไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักหลังนี่กูมั่วแล้วเนี่ย เอาแล้วครับเป็นมอติสนะเอลปีโมแล้วบีบี จังหวะนี้ครับ มีการปะทะกันปะทะกันโอ้โหเรียบร้อยเป็นบีบีที่ล่วงไปก่อนแล้วจังหวะนี้จีนี่ล่วงตามหรือไม่เรียบร้อยครับจีนี่ล่วงไปแล้วครับ เอาละครับสควิกจะทำอย่างไรนะครับตอนนี้มีสามคนเอายิงยิงติดเสานะครับอืม เอาแล้วอืมแล้วเป็นมอติสนะครับที่เข้าไปเก็บแล้วมอติสครับที่เข้าไปเก็บแล้วเป็นมอติสนะครับที่เข้าไปเก็บอืมเรียบร้อยแล้วเก็บบอลได้แล้วเตะเข้าไปหรือเปล่าอืมไม่เตะนะครับวิ่งเข้า <laughs> โอเคหนึ่งศูนย์ครับตอนนี้เวลาก็เหลือสิบห้าวินาทีแล้วนะครับจังหวะนี้เอลปีโมโดดเข้ามาอืมแต่ว่าตอนนี้สควีครับสโลสโลฝ่ายตรงข้ามแล้วครับจังหวะนี้เหมือนว่าชัยชนะจะเข้ามาใกล้แล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็นโคที่เก็บไปกับสควีนะอ้าวเป็นแล้วก็เป็นมอติสที่ฆ่าไปเหมือนกันนะ แล้วกูชักมั่วแล้ว <laughs> แม่ พากอย่างมั่วเลย แต่ไม่เป็นไรครับได้หมดนะ ตอนนี้อ่ะไปดูกันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเหลืออยู่สองคนที่ผมยังไม่ได้ดูนะ เออแฮปปี้ผมก็ยังไม่ทันได้ดูเหมือนกัน ตอนนี้ เอ ดับเบิลยู เค นะผมก็ยังไม่ดูนะเพราะว่าเขายังจับจับคู่อยู่ รอ เอา อ่ะโอเคผมดูแฮปปี้เอาแฮปปี้เล่นเป็นด่านแผนที่ผมไม่ดูนะครับ โอเคครับ เอ ดับเบิลยู เค ผมมาแล้วไปดูหน่อยครับ เล่นมาเป็นด่านอะไรวะ โอเคครับ เอ ดับเบิลยู เค เล่นมาเป็นโบนั่นเองครับโบสีทอง อ่า ร่างทองของโบครับผมจังหวะนี้ปั๊บปั๊บปั๊บมาดูกันว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ เอาแล้วครับมีเชลลี่มาดักครับแต่ว่าโบเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมเห็น map นั่นเองนะครับ ทำให้เอ่อการเล่นเนี่ยรู้สึกว่าจะง่ายดายกว่าตัวอื่นนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับผม อ่าใช้อุปกรณ์เสริมครับ เอ้ยพลังดวงดาวดีกว่าพลังดวงดาวเปิดแบบโอ้แหกูลืมมั่วซั่วไปหมดแล้ว <laughs> เอาละครับจังหวะนี้ตอนนี้ก็อยู่ในพุ่มนะ อืมไม่ยิงด้วยเออ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ววะ เอาละครับจังหวะนี้มาแล้วตอดไปครับจังหวะนี้ ไม่มีการปะทะกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็โซนอยู่ด้านด้านในนะ ก็รอจัดการฝ่ายตรงข้ามที่กล้าเข้ามาด้านในนั่นเองนะ รู้สึกว่าจะสบายกันไปแล้วแหม ทำไมเวลาเล่นกูไม่เป็นอย่างนี้วะทำไมกูไม่อยู่สบายสบายอย่างนี้เลยวะ เออ อ่าแล้วจังหวะนี้ครับ จะเอาหรือเปล่าสายฟ้าเยอะเกินไปไม่เอานะครับผม แล้วเหมือนว่าจะหาคนที่พอสู้ได้นั่นเองนะครับ นะ ใช่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้น หรือว่าจะหาตำแหน่งศัตรูหรือเปล่า หาตำแหน่งศัตรูไว้เก็บเป็นข้อมูล เอาละครับ จะเปิดหรือเปล่า แหมถ้าเป็นผมเนี่ยใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว <laughs> เอาแล้วครับวิ่งมาแล้วแม็กครับ จังหวะนี้แต่ว่าโดนเอ็ดการ์เอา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 เรียบร้อย จบเกมไปครับผมเมื่อกี้ได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ อ๋อได้ที่สาม ก็ถือว่าได้อยู่นะได้ที่สามอ่ะ โอเค อ่ะไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ คนต่อไปที่ผมจะดูอ่าหมดแล้วนี่หว่า อ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ อืมสำหรับดูเพื่อนเล่นนะ โอ้โห ไม่ได้มาพากย์ตั้งนาน <laughs> ก็งงแตกต่างนิดนึงว่างงงมึนมึนอึนๆหน่อยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม